สวัสดีครับพบกับผม BOB คนเฝ้าข่าวอลงกรณ์เหมือนดาวครับ สิ่งที่จะเล่าณจากนี้ไป คือเบื้องหลังของคดี ยิงฆ่าตำรวจทางหลวงที่จังหวัดนครปฐม เหตุเกิดประมาณสามทุ่มเศษๆต่อเนื่องสี่ทุ่ม ที่บ้านของกำนันคนดังแห่งตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมคือกำนันนก กำนันนกจัดงานเลี้ยงประจำเดือนทุกเดือน เดือนนี้พิเศษ หรืออาจจะเหมือนเดือนอื่นๆก็ได้ คือมีตำรวจไปร่วมงานอย่างน้อยนะครับยี่สิบห้านาย มีผู้กำกับหลายนาย มีรองสารวัตรมีสารวัตรจากหลายท้องที่ไปร่วมงาน หลายคนเคยไปร่วมประจำอยู่แล้ว แต่มีอยู่คนหนึ่งไม่เคยไปร่วมเลย แต่ได้รับการชักชวนแล้วก็พยายามจะดึง จี้ไปร่วมงานเถอะไปร่วมงานที่บ้านกำนันเถอะ จึงยอมไป คนคนนั้นก็คือสารวัตรศิวกรสายบัว สารวัตรตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวงดูแลนครปฐมและจังหวัดตะวันตก กองบัญชาการสอบสวนกลางส่งตำรวจคนนี้นะครับไปเพื่อปราบส่วยสติกเกอร์ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาไปก็ปราบจริงๆผมเช็คกับผู้ประกอบการขนส่งสินค้ารถบรรทุกบอกว่าคนนี้แหละมือปราบส่วยสติกเกอร์ตัวจริงก็ปราบไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นส่วยสติกเกอร์ของตำรวจใหญ่ในนครปฐมเขาก็ปราบปราบหมดนะครับอันนี้คือปูพื้นให้เห็นว่าทำไมสารวัตรศิวกรต้องไปร่วมงานเขาไม่เคยไปร่วมนี่คือครั้งแรกคนอื่นไปร่วมบ่อยๆนั่นอีกส่วนหนึ่งแต่นี่คือไม่เคยไปร่วมแต่ผู้บังคับบัญชาคนหนึ่ง ชวนและขอให้ไป เมื่อไปถึงก็ไม่มีอะไรสองทุ่มกว่าๆก็กินกันปกติ นี่ผมจะเล่าเบื้องหลังจากบางส่วนของการสอบสวนพยานนะครับ พอนั่งโต๊ะเนี่ยสารวัตรศิวกรนั่งตรงข้ามกับกำนันนกนะครับตรงข้ามกันเลย ไม่กี่นาทีหลังจากนั่งกินก็มีดื่มมีกินปกติ กำนันนกก็เปิดประเด็นคุยกับสารวัตรบอกว่า ช่วยฝาก หลานผมหน่อยได้ไหม หลานผมอยู่รถสายตรวจวิทยุ ขอย้ายไปสายตรวจจักรยานยนต์ได้ไหม หลานก็นั่ง อยู่บ้างเดินอยู่บ้างคอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟ เครื่องดื่มอยู่ในงาน เขาบอกเป็นหลานแต่เจ้าตัวมาตอนหลังบอกไม่ใช่หลานนะครับกำนันบอกว่าเป็นหลานคือจ่าสิบตำรวจเป็นลูกน้องของสารวัตรนี่แหละครับ เมื่อกำนันขอ สารวัตรปฏิเสธบอกว่าไม่ได้จริงๆปกติ ใครไปเป็นสายตรวจจักรยานยนต์ก็ต้องรอเขาเกษียณก่อนถึงจะโยกคนหนุ่มๆจากรถวิทยุไปอยู่ที่นั่นได้ ถามว่าสอง หน่วยนี้ทำไมแตกต่างกันยังไงรถยนต์กับรถวิทยุ รถยนต์เนี่ยตอนนี้งานหลักคือการขับนำขบวนบุคคลสำคัญของประเทศซึ่งมีงานส่วนใหญ่นครปฐมก็ใกล้กรุงเทพมีงานทั้งวัน มีงานตลอดจะหาโอกาสไปตั้งด่านตรวจหรือไปซุ่มตรวจจับน้อยมาก แต่รถจักรยานยนต์นั้น สามารถจะไป ขับไปที่ไหนก็ได้ไปตั้งไปยืนคอยโบกรถตรวจจับได้แล้วก็สามารถ จะแวบมาคือช่วยเสริมบารมีอาจจะขับมาเป็นมอเตอร์ไซค์ ขับนำขบวนให้กับกำนันได้อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เขามีการพูดว่าขอย้ายเพื่อการนี้ สารวัตรปฏิเสธกำนันโกรธในวงบอกเลยให้การเลยบอกว่ากำนันโกรธแต่ยังยังไม่แสดงอาการมากพอโกรธเสร็จกำนันบอกเฮ้ยสารวัตร มาดวลเหล้ากันเพียวๆ อันนี้ผมไม่ได้พูดเกินเลยแต่ว่าผมคุยกับระดับผู้บังคับการโดยตรง ที่มีการสอบปากคำ คนในวงนั้น สารวัตร ก็ตอบไปว่าพร้อมที่จะดวลเหล้าเพียวๆด้วย กำนันเนี่ยจริงๆกำนันเนี่ยที่ท้าดวลเพราะเริ่มโกรธจากเรื่องการที่ขอแค่เรื่องย้ายหลานไม่ได้ย้ายข้ามหน่วยแค่ย้ายแผนกเปลี่ยนไป ไม่ได้ ก็เลยท้าชนเพียวๆชนแก้วแรกก็หมดด้วยกันทั้งคู่ กำนันท้าแก้วที่สองต่อ ปุ๊บกำนันกินไม่หมดเพียวๆแต่ว่าสารวัตรดื่มหมดสารวัตรก็เห็นว่าอายุก็ใกล้เคียงกันสามสิบกว่าๆ ก็ก็หยอกปกติเพราะสารวัตรไม่เคยมาบ้านนี้ไม่รู้ว่าบ้านนี้เนี่ย เมื่อมาแล้วต้องยอมกำนันหมดกำนันสั่งให้ถอดเสื้อก็ต้องถอดกำนันสั่งอะไรก็ต้องทำนี่คืองานเลี้ยงบ้านนี้สารวัตรมาครั้งแรกไม่รู้ก็หยอกเหมือนเป็นคนรุ่นเดียวกันก็บอกว่าพี่พี่กำนันสู้ผมไม่ได้หรอกดื่มอะเหล้าไปเพียวสู้ผมไม่ได้หรอกแค่นั้นเองกำนันโกรธสมทบกับเรื่อง ขอย้ายไม่ได้ก็ทุบโต๊ะตึม อันนี้คือข้อมูลในสำนวนทางคดี ทุบเสร็จก็ย้ายไปนั่งอีกที่หนึ่ง ย้ายไปปุ๊บ จ่าสิบตำรวจที่เป็นว่าเป็นหลานกำนันและเป็นลูกน้องของสารวัตรก็รู้แล้วว่า ญาติโกรธและกำนันโกรธแล้วก็พาสารวัตรไปขอโทษกันที่อีกมุมหนึ่งของโต๊ะ พาไปขอโทษ เมื่อไปถึงกำนันพูดกับหลานบอกว่า มึงกลับไปซะไม่งั้นเลือดจะเปื้อนหน้า คำพูดนี้เหมือนส่งสัญญาณว่าถ้ายังนั่งอยู่ถ้ายิงคนข้างๆคุณเนี่ยนะคุณเลือดจะเปื้อนหน้ากลับไปซะ ไล่หลานให้กลับแล้วก็หันมาบอก สารวัตรว่า มึงด้วย คือโกรธอะ สารวัตรด้วยความไม่เคยมาก็เห็นว่าเรื่องนี้มันเรื่องเล็กมากเรื่องขอย้ายไม่ได้หรือเรื่องดวลเหล้ากันก็ยกมือขอโทษก็กลับไปนั่งที่เดิมอาจจะสลับเก้าอี้หน่อยแต่ว่าในมุมเดิมปรากฏว่าอีกไม่กี่นาทีต่อมา มือสังหารในหน่องจะท่าผาหรือฉายาอะไรก็ตามแต่คือในหน่อง ได้ลุกขึ้นมา แล้วก็เดินมาใกล้ๆเก้าอี้ที่สารวัตรศิวกรนั่งอยู่ ก่อนจะตะโกนเรียกไม่เรียกกำนันนะตะโกนเรียกว่าลูกพี่ อันนี้คือบันทึกในสำนวนลูกพี่ ยักหน้าประหนึ่งว่าถามว่านี่ใช่ไหม ลูกพี่ก็ยักหน้าตอบมีพยานเห็นว่าลูกพี่ยักหน้าตอบก็เกิดการยิงขึ้น จน สารวัตรศิวกรเสียชีวิตแล้วก็มีรองผู้กำกับการตำรวจทางหลวงซึ่งนั่งใกล้ๆกันได้รับบาดเจ็บพอสมควร นำส่งโรงพยาบาลทั้งคู่และเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บหนึ่งนาย นี่คือเบื้องหลังการสอบสวนอย่างละเอียดก็คือสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ เป็นเรื่องขอย้ายไม่ได้เคืองแล้วอีกเรื่องนึงคือ พอไม่ได้เสร็จก็เคืองก็ท้าดวลเหล้าแล้วแพ้อีกก็เคืองใหญ่นี่คือสองประเด็น มีการพูดกันว่า มีความพยายามผู้บังคับบัญชาที่จะพาสารวัตรไปงานวันนี้ เพื่อจะไปตะล่อมให้เข้าสู่กระบวนการส่วย รถบรรทุกกำนันคนนี้นะครับทำธุรกิจหลักๆคือรับประมูลงานสร้างทางซ่อมทางมีรถจะเห็นว่าที่บ้านมีรถบดรถบรรทุกอะไรเต็มไปหมดเลย ตรวจสอบเบื้องต้นในวงการรถบรรทุกคือเขามีรถประมาณร้อยกว่าคันรถบรรทุก กำนันนะครับกำนันนกเนี่ยรถบรรทุกคันในบ้านก็หรูมีสระว่ายน้ำมี รถหรูหลักคันละหลายสิบล้านต่างๆนานา ด้วยความที่มีรถบรรทุกก็เลยอยู่ในแวดวงรถบรรทุก มีการ คาดกันว่าการพาสารวัตรไปครั้งนี้เพื่อจะไปตะล่อมว่ายอมรับส่วยเถอะให้สติกเกอร์เกิดเถอะเจ้านายสั่งไม่ให้มีสติกเกอร์ก็ไม่เป็นไรเพราะ จะไม่ต้องทำสติกเกอร์แล้วส่งทะเบียนรถที่ซื้อจ่ายเงินรายเดือนเนี่ยส่งมาในไลน์เลยแล้วก็เก็บเงินเลยเดี๋ยวก็แบ่งให้การจะไปเจรจาอย่างนั้นเพราะว่าตอนเช้ามันเกิดเรื่องไงฮะมันเกิดเรื่องคือมีรองผู้การนครปฐมพยายามจะกลับมาเปิดสติกเกอร์รูปกระต่าย นะครับผู้ประกอบการรถบรรทุกซึ่งผมสนิทเนี่ยแจ้งแจ้งไปที่สารวัตรเลยสารวัตร รองผู้การจะเปิดแล้วนะ สติกเกอร์รูปกระต่ายสารวัตรก็ขวางเลยตอนเช้าวันพุธก่อนเกิดเหตุ จึงคาดว่าตอนเย็นการชวนไปเนี่ย อาจจะไปตะล่อมให้เข้าสู่ระบบเธอยอมให้มีสติกเกอร์เถอะเพราะว่ากำนันนกกับรองผู้การสนิทกันมากเป็นเครือข่ายที่จะเชื่อมเจรจาให้กันและกัน นี่แหละคือการที่เชิญไปแต่ในวงเนี่ยมีการสอบคนในวงแล้วที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย ยังไม่มีการเริ่มพูดคุยว่าดึงเข้ามาสู่กระบวนการส่วย ยังไม่มีการมาพูดให้โน้มน้าวให้เลิก จริงจังเลิกตรงฉินยังไม่มีการพูดเรื่องนี้มาคุยเรื่องหลานก่อนแล้วก็ดวดเหล้าแล้วก็ยิงกัน จึงยังไม่สู่กระบวนการที่คาดว่า นำพาไปเพื่อจะคุยเรื่องนี้ นี่คือเบื้องหลังของเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งผมพยายามเช็คนะครับผมพยายามเช็คและตรวจสอบ จากคนที่นครปฐมพวกผู้มีอิทธิพลกว้างขวางนครปฐมก็พยายามให้ข้อมูลผมเห็นภาพที่มีตำรวจมีลูกน้องไปร่วมงานบางวัน ที่บ้านกำนันนกทำไมต้องถอดเสื้ออันนี้เป็นคนสงสัยมากผมพยายามเช็คว่าเอ๊ะหรือเขานัดไปกินกัน ช่วงวันสงกรานต์จะถอดเสื้อรดน้ำกันหรือเปล่าก็ไม่ใช่ หรือผมก็ตรวจสอบว่าหรือเขาไปกินตอนกลางวันแล้วเขาร้อน ก็เลยพากันถอดเสื้อหรือพอเมาได้ที่แล้ว ถอดเสื้อแต่ที่แน่ๆผมเช็คเบื้องต้นนะคน เอาว่าใกล้กำนันกันแล้วกัน กำนันเป็นคนชวนกันถอดแต่ไม่ทราบเหตุผลว่าชวนกันถอดเพราะอะไรเฮ้ยถอดเสื้อกันอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายว่าคนในวงก็ยอมถอดตามเฮฮาปาร์ตี้กันไปนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าเขาตามใจกำนันกันจนชินว่าใครมาร่วมงานจะต้องตามใจกำนันหมด แต่สารวัตรศิวกรไม่เคยรู้ไม่เคยมานี่ว่าทำไมก็แค่แค่ขัดใจเรื่องว่าไม่ย้ายหลานขัดใจที่หนึ่งขัดใจที่สองว่าเอ้ยก็โดนเล่าก็ก็ไม่ยอมแพ้กำนันอ่ะพูดง่ายแค่แค่ที่สองก็พูดเล่นแบบเพื่อนฝูงอ่ะก็บอกเฮ้ย กำนันแพ้ผมพี่แพ้ผม ไม่รู้ไอ้แค่คำพูดคำนี้มันไปกระตุ้นคนที่ถูกตามใจมาตลอดทั้งงานเลี้ยงงานเลี้ยงที่มีระดับอบจใหญ่ๆนักการเมืองใหญ่ๆระดับผู้การใหญ่ๆมาร่วมงานงานเลี้ยงวันเกิดที่ผ่านมานะครับไม่ใช่ไม่ใช่งานที่เกิดเหตุอันนี้มันแสดงให้เห็นว่าทุกคนตามใจเขาเขาเป็นกำนันทำไมตามใจเขาจังนะครับเพราะว่าเขาเป็นกำนันที่รวยด้วยไม่ใช่กำนันธรรมดามีรายได้ห้าปี สองสาม พันล้านกำนันที่รวยด้วยและทำธุรกิจรถบรรทุกร้อยกว่าคันทำธุรกิจสร้างทางสร้างถนนมากมาย อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่คนที่ไปงานที่ต้องเกรงใจแต่ไม่ใช่สารวัตรศิวกรที่ต้องไปเกรงใจก็รับเชิญไปปกติก็ก็คุยปกติก็เหมือนก็ถือว่าให้ความเห็นพอสมควรแล้วว่าก็ทักทายอะไรกันปกติก็ชวนกินแล้วก็กินไม่ใช่ว่าจะตั้งป้อมด้วยซ้ำไปแต่ไม่รู้หรอกว่าคนนี้ต้องตามใจทุกอย่างอันนี้คือ มูลเหตุเบื้องต้นจากการที่อาจจะไปเจรจาเรื่องส่วยเพราะตอนเช้ามันเกิดเรื่องว่า ตำรวจผู้ใหญ่ของนครปฐมจะเปิดส่วยอีกครั้งหนึ่งจะเปิดสติ๊กเกอร์อีกครั้งตากระต่าย นะครับมีการเจรจาเพราะว่ารองผู้การเนี่ยสนิทกับกำนันนก แล้วก็สารวัตรศิวกรก็ขวางไม่ให้เกิดเปิดสติ๊กเกอร์เพราะมาปราบส่วยโดยเฉพาะปล่อยให้เปิดไม่ได้ จึงอาจจะชวนไปที่บ้านเพื่อจะตะล่อมเรื่องนี้แต่สุดท้ายมันเกิดเรื่องอื่นมาซะก่อนอันนี้คือเรื่องแรก อีกเรื่องหนึ่ง ผมแบบสลดใจมากเมื่อวานนี้ก่อนที่ออกหมายจับผมคุยกับบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโทรศัพท์คุยกันว่า ตำรวจในยี่สิบห้าคนที่ไปร่วมงานเนี่ยมีใครเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือกำนันบ้างไหม ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีหกคน มีหกคน มีหกคนผมผมก็ยังเฉยๆว่าโอเคช่วยพาหนีก็ยังก็เลวละพูดกันว่าเลวละผมพยายามเช็คชื่อก็ได้ชื่อมาเรียบร้อยหกคน นะครับผมก็จะรอรอเพียงว่าค่ำจะออกหมายจับไหมศาลอนุมัติหรือยัง พอมันผมก็เลยมาอ่านหมายจับเต็มๆก็มีชื่อหกคนมีสารวัตรสืบสวนที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครมีเอ่อมีเอ่อในร้อย อีกห้าคน หนึ่งในนั้นก็เป็นเจ้าของปืนด้วย เป็นเจ้าของปืนแล้วก็ช่วยด้วยแต่ท้ายหมายจับผมอ่านแล้วสะดุ้งมาเล่าเบื้องหลังให้ฟังว่าโอเคละข่าววันนี้อาจจะเปิดแล้วแต่ผมเปิดตอนนั้นเพราะว่าผมมาอ่านหมายจับ ที่ประสานกับรองผบตรเนี่ยมาเปิดดู ข้างล่างเขียนว่าพฤติการของหก ตำรวจหกนายเนี่ย คือจับผู้ต้องหาสองคนและยึดปืนได้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะเกิดเหตุยิงแล้วแต่เราเราตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตำรวจไม่จับล่ะจับครับ ตอนบอกไม่จับก็ว่าเลวร้ายแล้ว พอในหมายจับเขียนชัดเจนว่าจับครับตำรวจบางส่วนพาคนเจ็บคนตายไปส่งโรงพยาบาล ตำรวจอีกส่วนหนึ่งหกคนที่เหลือนำโดยพันตำรวจตรี ที่กระทุ่มแบน กลุ่มนี้หกคน จับคนร้ายสองคนได้แล้วทั้งกำนัน ทั้งนายหน่องคนยิงยึดปืนได้แล้วด้วยสู้ไม่ได้เลยยึดหมดแล้ว แต่กลับเจรจากำนันอีกไม่กี่นาทีต่อมายอมปล่อยตัวครับอันนี้คือเจ็บปวดมากตอนแรกบอกว่าไม่จับไม่ยิงสู้นี่ก็ก็เจ็บปวดแล้วนี่คือจับแล้วครับเขาไม่มีทางสู้แล้วเอาเข้าคุกได้เลย แต่กลับปล่อยตัวครับปล่อยไม่พอขับรถนำขบวนพาหนีด้วย เอารถของกลางไปซ่อนวางแผนให้ลูกน้องกำนันเอาเอาปืนไปซ่อนตรงนี้นี้ทำลายหลักฐานเอาเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งรู้หมดตำรวจรู้หมดเลยว่าจะมีหลักฐานอะไรที่ถูกตรวจสอบมั่งก็เป็นแม่งานจับได้แล้วปล่อยนี่เลวร้ายแล้วช่วยพาหนีแล้วมาคุมการ ทำลายหลักฐาน และที่เจ็บปวดกว่านั้นในหกคนผมนั่งดูปุ๊บปุ๊บสี่คนเป็นรองสารวัตรตำรวจทางหลวงคือลูกน้องของ สารวัตรศิวกร ตอนเจ้านายถูกยิงคุณไม่ยิงสู้แล้วคุณจับแล้วคุณยังปล่อยคุณยังช่วย ใจทำด้วยอะไรเป็นลูกน้องเขาน่ะคนตายคือลูกน้องเขา เป็นลูกน้องเขาเป็นลูกน้องคนตาย แต่กลับปล่อยคนที่ยิงลูกพี่ตัวเองเจ้านายตัวเอง ใจทำด้วยหกคนนะครับสี่คนเป็นตำรวจทางหลวง ที่ถูกออกหมายจับล่าสุด นะครับ ปืนก็คนในบ้านก็มาให้การว่าเนี่ยมีคนใช้มาก็ ห่อผ้าผ้าคือผ้าโต๊ะจีนนั่นแหละห่อปืนเอาไปฝัง เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นผู้คุมเรือนจำเขาบินราชบุรี เอาไปทิ้งน้ำ เฮ้ยเครือข่ายกำนันมันเต็มไปด้วยข้าราชการอะไรเต็มไปหมดเลย เพราะเขามีอิทธิพลอย่างเดียวหรือว่าเขามีเงินด้วยหรือเขามีเส้นสายเป็นเครือข่ายของบ้านใหญ่นครปฐม สิ่งต่างๆนี้อาจจะรวมกัน ตำรวจจะต้องไปสู่ฮกเขา นี่คือเบื้องหลัง ถือว่าล่าสุดก็ได้ที่ผมจะเล่าให้ฟังในความสะเทือนใจความเจ็บปวดเราเป็นนักข่าวอย่างนี้เจ็บปวดตำรวจจะเจ็บปวดแค่ไหน นะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดทีนี้เรื่องกำนันนกตอนนี้เอาละมีเสียงขู่ว่ากำนันมอบตัวเร็วแล้วก็รอดมาได้ไม่ถูกวิสามัญเหมือนในหน่อง แต่ว่าก็มีเสียงขู่ว่า ให้ประกันตัวเถอะ อาจจะเกิดเหตุร้ายได้นี่มีเสียงขู่จากเสียงต่างๆนานาตำรวจเก่าอะไรเก่า ก็ทำให้จนถึงวันนี้ กำนันนกก็ยังไม่กล้ายื่นประกันนะครับตำรวจเองคัดค้านการประกันแต่เจ้าตัวก็ยังไม่กล้ายื่นประกันเพราะก็ผวาเหมือนกันเฮ้ยประกันจะถูก วิสามัญหรือถูกใครมาลอบยิง มีใครมาอ้างฆ่าตัดตรงตัดตอนอะไรไหมก็ผวาแล้วก็ไม่กล้าเพราะการฆ่าตำรวจนี่เรื่องใหญ่มากคือการทะเลาะตำรวจแล้วไปซุ่มยิงหรือว่าขัดผลประโยชน์เอาจ้างคนไปดักยิงตำรวจยังพอยังพอยังพอคิดว่าเออยังยังยังถือว่ามันไม่ หนักหนาว่ามึงขัดแย้งก็ไปจ้างกันแต่นี่คือตอนหน้านายตำรวจที่คนคุณกล้ายิงแล้วคุณใหญ่มาก คุณใหญ่มากแล้วก็ใหญ่จริงเพราะสามารถสั่งให้คนที่จับได้ปล่อยตัวได้เนี่ยใหญ่มากตอนนี้ที่สำคัญคือ ผู้คุมเรือนจำเขาบินราชบุรีเนี่ยที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งเนี่ยพอยอมเปิดปากว่าทิ้งที่ไหนเขางมได้เมื่อคืนนี้ งมได้แล้วจากนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะตรวจสอบต่อนะครับว่า จะกู้ภาพได้มากน้อยขนาดไหน เมื่อกู้ภาพแล้วจะเห็นเรื่องราวชัดเจนมากกว่าที่ผมพูดที่ซ้ำไปจะเห็นเรื่องราวชัดเจนจะรู้ว่าใครที่ให้การตำรวจยี่สิบห้านายที่ให้การโกหกพูดจริงพูดตรงจะพิสูจน์ได้จากกล้องวงจรปิด ผมตั้งคำถามกับรองโจ๊กรองผบตรสุรเชษฐ์หักพานว่า ในเมื่อในหน่องเนี่ยซึ่งจะเป็นคนเดียวที่จะซัดทอดว่าเจ้านายสั่งเนี่ยกำนันสั่งเนี่ย ตายแล้วกำนันจะหลุดไหม ผมก็ได้รับยืนยันว่ามีพยานส่วนอื่นสารภาพหมดแล้ว โดยเฉพาะตำรวจบางคนก็ยอมให้การแล้วว่า ในหน่องหันไปถามลูกพี่แล้วก็ส่งซิกว่าคนนี้ใช่ไหมลูกพี่ยักหน้าแค่นี้เขาบอกแค่นี้ก็มัดตัวได้ว่านี่คือการจ้างวานหรือสั่งการ ให้มีการยิงสารวัตรศิวกร เรื่องนี้ต้องตามต่อนะครับติดตามบ๊อบคนเฝ้าข่าวไว้ผมจะเกาะติดเรื่องนี้จะพยายามมาพบ กับเพื่อนๆให้ได้ทุกวันนะครับพยายามทุกวันหรือว่าเมื่อมีความคืบหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับและติดตามเรื่องนี้กันต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตำรวจที่ดีๆและเพื่อ ให้มีการจัดการกับตำรวจที่ไม่ดีที่เลววันนี้สวัสดีครับบ๊อบคนเฝ้าข่าวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ